ไหวพรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล สวัสดีค่ะเจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะขอกินฮานิตี้โชว์นะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีไอแซคนะคะวันนี้ไอแซคไม่มานะคะไอแซคจะมาช่วงเลิกงานช่วงเย็นวันนี้นะคะพี่ยาย่าคนเดียวเอาอยู่ <laughs> ไม่มีคนช่วยนะคะช่วยไลฟ์วันนี้พี่ยาย่าขอกินฮานิตี้นะคะฮานิตี้ เป็นคอลลาเจนที่ดีมากนะคะดีอย่างไรคะ คือช่วยบำรุงร่างกายของเราให้สุขภาพแข็งแรงอะทุกคนคะถ้าเรารักตัวเองนะคะดูแลตัวเอง กินอาหารเสริมดีๆให้กับตัวเองก็เป็นการให้รางวัลกับตัวเองวันนี้พี่ยาย่าจะให้รางวัลกับตัวเองนะคะก็คือ ให้ฮานิตี้นะคะให้ฮานิตี้ช่วยให้ร่างกายของพี่ยาย่านะคะมีสุขภาพแข็งแรงเราเข้าหลัก5แล้วนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองฮานิตี้จะเป็นคอลลาเจนที่ดีมากนะคะกินง่ายอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ กินแล้วทำให้เราแข็งแรงนะคะ มันก็จะช่วย ทำให้คอลลาเจนของเราอ่อนตัวลงอายุเด็กลงหน้าเด็กลงนะคะผิวพรรณเล็บนะคะเล็บผมกระดูกผิวพรรณแข็งแรงฮัลโหลติ๊กกี้นะคะ ผิวพรรณแข็งแรงนะคะเล็บผมสุขภาพดีอะทุกคนค่ะกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากนะคะมันจะเป็นกลิ่นเหมือนกับ คล้ายๆกับผลไม้รวมนะคะ อร่อยมาก พี่ยาย่ากินทุกวันนะคะกินตอนเช้าบางครั้งช่วงเย็นก็กินนะคะ เราก็จะกิน อีกตัวก็คือ โลลิต้าเพราะว่าเรานะคะย่างเข้า50กว่าแล้วนะคะเรา เป็นเหมือนกับวัยทองถ้าเรากินตัวนี้มันจะทำให้อาการที่เราวูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ยมันก็จะหายแล้วก็เราก็จะนอนหลับสบายด้วยนะคะตัวนี้และที่สำคัญนะคะทำให้กระชับมดลูกแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนของเราปรับฮอร์โมนของเราให้สมดุลและที่สำคัญใครที่ขาดนะคะประจำเดือนไม่มาปกติกินตัวนี้ดีมากนะคะกางเกงในไม่มีกลิ่นเลยแฟนรักแฟนหลงก็จะเป็นตัวโลลิต้านะคะกินนะคะเช้า2เม็ดนะเย็น2เม็ดนะคะพร้อมอาหารถ้าเราอยากให้มันเห็นผลเร็วนะคะ นี่ค่ะพี่ยาย่าก็จะกินนี่ แล้วก็จะกิน โกโก้นะคะโกโก้แล้วก็ SM สมส่วนกับกาแฟนะคะพี่ยาย่าจะกิน สินค้านะคะกินจริงสินค้าทุกตัวที่พี่ยาย่ากินนะคะมันจะดีต่อสุขภาพนะคะดีต่อสุขภาพนะคะ อร่อยมาก อร่อยอะทุกคนคะ ถ้าเรากินเราชงแล้วเราต้องรีบกินนะคะเพราะว่า พวกวิตามินต่างๆมันจะได้ไม่หายนะคะ อร่อยมาก วันนี้นะคะ วันนี้ เราก็จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยพี่ย่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคนค่ะ เปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษและพี่ยาย่าก็เห็น นะคะว่างานออนไลน์เป็นงานที่ตอนนี้นะคะใครๆไม่ทำออนไลน์ก็จะเอาถ้าเราเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ มันจะทำให้เรานะคะมีรายได้นะคะเพิ่มขึ้นมาอีกทางมีเงินเข้าหลายกระเป๋ามันดีค่ะทุกคนค่ะนะคะยุคนี้ถ้าเราทำงานแค่งานหลักงานเดียวนะคะเราจะขาดรายได้ แต่ถ้าเรามีรายได้เพิ่มอีกงานหลักของเราก็คืองานออนไลน์มันก็จะทำให้เรามีรายได้เข้ามานะคะพี่ยาย่าจึงเล็งเห็นว่าเฮ้ยเห็นโอกาสช่วงที่โควิดนะคะช่วงที่เขาหยุดโควิดก็เลย ดูและทำธุรกิจ TSW กับครูสิตาซึ่งสินค้าที่พี่ยาย่ากินนี้กินใช้เองไม่ต้องใช้ดารานะคะไม่ต้องให้เน็ตไอดอลมาถือพี่ยาย่านะกินเองใช้เองแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงนะคะแล้วสวยขึ้นนะคะหน้าเด็กลงนะคะ50 กว่าแล้วเราก็สวยได้ในฉบับของเราเราไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใครสวยในฉบับของเราเองนะคะวันนี้ ก็จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะถ้าใครนะชอบพูดบ่อยๆนะคะถ้าใครชอบไม่ว่าจะตื่นเช้ามากลางวันก่อนนอนเราชอบพูดคำนี้บ่อยๆมันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะสองคำต้องห้ามที่เรา ห้ามพูดเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือ คำว่า โชคร้ายจังนะคะบางคนนะคะชอบพูดถ้าเราพูดทีๆซ้ำๆบ่อยๆทีๆซ้ำๆบ่อยๆนั่นคือเป็นการสั่งสมองของเราและจิตใต้สำนึกก็จะรับรู้แล้วเขาก็จะเซเยสนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่มันไม่ดีมันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเราเราจะดึงดูดมันเข้ามาได้ง่ายมากถ้าคุณยังไม่รู้นะคะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดหรือว่ากฎจักรวาลให้คุณลองไปเสิร์ชหนังภาพยนตร์ The Secret ดูนะคะ The Secret นะคะแล้วก็ ช่อง3ที่เขาเอามาออกก็คือสมองเกี่ยวกับการทำงานของสมองนั่นเองนะคะลองไปเสิร์ชดูนะคะคิดดีคิดดีได้ดีทำดีก็ได้ดีนั้นเป็นเรื่องจริงนะทุกคนค่ะเรานะคะถ้าเรารู้ว่าสิ่งไหนที่มันพูดแล้วมันทำให้ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราเราก็หยุดพูดนะคะ บางคนชอบพูดบ่อยมากตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยนะคะเดินชนโต๊ะหน่อยก็โอ๊ยโชคร้ายจังวันนี้ก็จะพูดติดปากนะคะถ้าเราพูดคำนี้ติดปากบ่อยๆโชคร้ายโชคร้ายโชคร้ายมันก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานั่นแสดงว่าเราชักชวนเรายินดีเรายอมรับเราอนุญาตให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะถ้าเราพูดแบบไหนซ้ำๆย้ำๆนะคะตามกฎแรงดึงดูดแสดงว่าเราชอบเราอยากได้เราอยากเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นนะคะให้เราหยุดคำพูดนะคะเวลาที่เรา เดินชนโน่นชนนี่หรือว่าทำของหล่นอย่างเงี้ยให้เราเปลี่ยนคำพูดใหม่จากคำพูดว่าโชคร้ายเป็นอุ้ยโชคดีจังนะคะเปลี่ยนแค่กลับขั้วนะคะเราแค่บอกว่าอุ้ยโชคดีจังนะคะถึงแม้จะเดินชนโต๊ะหรือว่าหมาเห่าหรือว่าหยิบจับโน่นนี่นั้นแล้วมันร่วงเราก็บอกตัวเองสั่งตัวเองสั่งจิตใต้สำนึกสั่งสมองเราใหม่ว่าเฮ้ยโชคดีจังดีนะที่มันไม่เปื้อนดีนะที่เราไม่เป็นอะไรมากให้เราใช้คำพูดที่มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเราแทนนะคะการที่เราพูดคำพูดซ้ำๆบ่อยๆมันก็จะทำให้ ชีวิตของเราเป็นไปตามนั้นค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากมีชีวิตดีขึ้นเราอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราบอกตัวเองสั่งตัวเองเสมอว่าโชคดีจังเลยอ่ะโอ้โหโชคดีมากเลยอุ้ยฉันแม่งโคตรโชคดีโชคดีจังเลยโชคดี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 จังเลยให้ใช้คำพูดที่มันดีๆติดปากเราดีกว่าที่เราจะไปใช้คำพูดไม่ดีติดปากแล้วดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเรานะคะและนะคะวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้เราเช่นเคยเพราะบางครั้งบางคนอาจจะเผลอคิดอาจจะเผลอพูดไปนะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำพูดเราใหม่สวัสดีค่ะมาดามท็อปเปลี่ยนคำพูดใหม่เลยโชคดีจังเลยโอ้โหมาดามท็อปโชคดีจังเลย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 ลองเอาไปทำดูนะคะลองเอาไปปรับหรือว่าเปลี่ยนนะคะบางทีเราอาจจะพูดคำอื่นก็ได้ที่มันไม่ดีนะคะให้เราลองเปลี่ยนคำที่มันตรงกันข้ามดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแค่เปลี่ยนคำพูดชีวิตเปลี่ยนค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนจ้า ทาทา เล็บสวยเนาะ <laughs> ทำใหม่